สวัสดีครับ อยู่กับผมคิวโตออโต้คาร์ครับ
สวัสดีครับและอยู่กับผมบอยโตโต้คาร์ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันในช่วงรถเข้าใหม
รถเข้าใหม่
่
ครับ
รถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ เป็น Toyota Majesty เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 Grande ปี 2020 นะครับ ราคาเปิดตัวป้ายแดง 2,199,000 บาท และเดี๋ยวราคาที่โตตั้งขายเดี๋ยวเรามาเฉลยท้ายคลิปกันครับ พี่บอยครับ วัตถุประสงค์ของการทำรถเข้าใหม่เราทำเพื่ออะไรครับ
ครับก็แน่นอนครับเราทำเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นนะครับผมว่าที่โตโต้คาร์ของเราเนี้ย
ครับผม
ซื้อรถแบบไหนมาขายกับคุณลูกค้านะครับผมแล้วก็สภาพเป็นยังไงนะครับผมมีการเก็บงานยังไงบ้างนะครับผมเก็บเพราะอะไรนะครับผมใช้ระยะเวลาเก็บนานไหมนะครับผมถ้าเชื่อว่าดูคลิปนี้จนจบนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม ครับ
รู้หมดทุกอย่างแน่นอนนะครับ
ได้เลยครับไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับผมอ่ะ ครับ เริ่มกันที่ห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้โอ้โหเปิดมาก็ เรียกได้ว่า สะอาดสะอ้านดีนะครับผมสะอาดสะอ้านแห้งดีนะครับผมความหมายแห้งของผมคือเครื่องไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผมเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดนะครับผม
ครับ
เนี่ยพวกฝาวาล์วฝาสูบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมน็อตยังไม่มีการขยับเลยนะครับผมจุด
ครับ
remark ต่างๆนะครับผมยังอยู่กันครบนะครับผม ก็ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
ครับ
นะครับผมเรียบร้อยดีนะครับผมก็บ่งบอกได้ว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถมาเป็นอย่างดีแหละครับนะครับผมอ่ะมาดูในเรื่องของ
ครับ
body กันบ้างนะครับผม <coughs> body นะครับผม ก็ฝากระโปรงหน้านะครับผมอันนี้ confirm ว่าเดิมเลยนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆไม่มีการ
ครับ
พ่นสีไม่มีละอองสีมาติดอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ด้านในก็จะด้านๆแบบนี้นะครับผมด้านในของเครื่องมันจะไม่เงาเหมือนข้างนอกนะครับไม่ได้พ่นแลกเกอร์นะครับผม
ครับ ครับ
น็อตฝากระโปรงหน้าอย่างนี้นะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับ
ครับ
อาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมนี่บังโคลนหน้าขวานะครับผมไม่มีขยับเช่นกันนะครับผมน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับผมคานทั้ง3ชิ้นเช่นเดิมนะครับผม เหมือนกันนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมทำสีนะครับผม
ครับ
เหมือนกันนะครับผมกับนี่ ฝากระโปรงหน้าซ้ายบังโคลนหน้าซ้ายน็อตก็ไม่มีขยับเช่นกันนะครับผมก็อย่างนี้ก็
ครับ
เรียกได้ว่าเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผมอ่ะ มาถึงการเก็บงานรอบนอกนะครับผม
ได้เลยครับ
รอบนอกรถสีดำเนาะก็จะเป็นเรื่องของสะเก็ดหินแหละนะครับผมฝากระโปรงหน้า
ครับ
เห็นไหมฮะสะเก็ดหิน อันเนี้ยมันก็เป็นการตอบคำถามลูกค้านะมันก็จะย้อนมาที่คำถามของ
ครับ
คุณคิวเมื่อกี้นี้ว่า
ครับ
ทำช่วงนี้ขึ้นมาเพราะอะไรนะครับผมเนี่ยต้องการให้ลูกค้าได้เห็นนะครับผมเราจะมีการทำสีแต่ลูกค้าก็จะได้เห็นว่าโอเคมันไม่ได้เกิดจากการชนมันไม่ได้เกิดจากการแบบ
อืม ครับ อืม ครับ
บุบขูดแผลสดอะไรเงี้ยมันไม่มีเลยเห็นไหม
ครับ
มันเป็นเพียงเราเก็บเพื่อความสวยงามเพื่อความเนียบนะครับผม
อืม ครับผม
เก็บจากแผลเล็กๆน้อยๆสะเก็ดหินขนแมวขีดข่วนเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวไล่กันไปทีละชิ้นนะครับ
ครับ
ด้านข้างบังโคลนหน้าขวานะครับผมนี่สะเก็ดหินนะสะเก็ดหินเห็นไหมฮะ
ครับ
เนี่ยสะเก็ดหินเหมือนกันนะครับผมเนี่ยก็จะทำสีให้นะครับผมยางตัวนี้มา
อืม
โอ้ก็ดอกหนาดอกเต็มนะครับผมไฟโตนปี
ครับ
2024 นะครับผมก็ใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับผมตัวนี้เนาะ แม็ก
เห็นนิดหน่อยนี่พี่บอย
แอบเห็นมีรอยขูดจึงหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะครับผมเนาะตัวนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเดี๋ยวทำสีแม็กปัดแม็กให้ใหม่เลย
ครับ ทำด้วยเหรอครับตัวนี้
ทำครับทำครับนะครับผมอย่างที่บอกโตโต้คาร์ของเรา
อืมครับ
ต้องการทำรถมือสองให้เนียบนะครับผมให้มีความพร้อมมากที่สุดนะให้ใกล้เคียงป้ายแดงมากที่สุดนะครับผมเพื่อความพึงพอใจของลูกค้านั่นเองนะครับผมเนาะออกรถกับที่โตโต้คาร์ไปนี่เหมือนใหม่เลยนะครับผมเอ้านี่ประตูหน้าขวา
ครับผม อืม ครับ ครับ
สะเก็ดหินนะครับ
ครับผม
สะเก็ดหินเนาะ ตรงเนี้ยกระเทาะกระเทาะเนาะเนี่ยเห็นไหมจุดเล็กๆอันนี้เล็กเล็กกว่า 0.5 นะที่เห็นอยู่เนี่ย สะเก็ดเล็กๆเนี่ยนะครับ
ครับผม
เล็กกว่าปากกา 0.5 นะครับผมนี่ ประตูสไลด์ฝั่งขวาเหมือนกันนี่นะครับ
ครับ
เป็นเรื่องของสะเก็ดหินกระเทาะซะมากกว่านะครับผมการเก็บงานของเราเนี่ยขีดข่วนขนแมวเนี่ยจริงๆพวกนี้ขัดออกด้วยนะขนแมวพวกนี้นะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรนี่ หลังขวานะครับผมบางคนหลังขวานะครับผมมีสะเก็ดหินเนี่ยขนแมวขีดข่วนนะครับผม นะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวเรามีการทำสีให้เอามาดูในเรื่องของภายในคันนี้นะจะพิเศษกว่าคันอื่นนะครับผมภายในนี่บอกก่อนเลย
ครับ
ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับผมตัวนี้ไล่ไปตั้งแต่เพดานก่อนเลยเห็นไหม เพดานผ้าหลังคาเรียบร้อยเลยนะครับผมสีสันเรียบร้อยเลยนะครับผมตัวนี้จะสังเกตเห็นว่า
ครับผม มีจุดหนึ่งที่คิวเห็นเหมือนกัน
ตัวนี้ที่มันเป็นช่องว่างอยู่ตัวนี้จะเป็นไฟเพดานนะครับผมไฟเพดานตัวนี้เราสั่งของมาให้แล้วเดี๋ยวรอของมาใส่เรามีของใหม่ใส่ให้นะครับผมแล้วก็
ครับ เปลี่ยนใช่
จะมีพิเศษที่บอกก็จะมีทีวีเพดานให้ด้วยนะครับผม
ใช่เจ้าของถ้าเดินเขาทำไว้ให้
ใช่ครับนี่เห็นไหมได้พร้อมทีวีเพดาน
ครับ
พร้อมกับจอ Android เลยนะครับผมเรียกได้ว่า
ครับผม คุ้มมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่ได้รถคันนี้ไป
ดูหนังฟังเพลงกันอย่างสะดวกสบายเลยนะครับผมนะมีจอ
ใช่ครับ
Android ให้แล้วด้วยแล้วก็ <coughs> ภายในเห็นไหมเบาะเบอร์นี้เรียบร้อยเลย
ครับผม
ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมมาพร้อมพรมกระดุมให้อีก1ชุดด้วย
อืม
ทั้งด้านหน้าและด้านหลังคือ1ชุดทั้งคันไปเลยนะครับผมเนาะสวยงามในเรื่องของการเก็บงานภายในเท่าที่ผมดูนะครับผมเอาคอนโซลเรียบร้อยดี
ครับ
นะครับผมไม่มีกาวไม่มีอะไรนะครับผมกาวคราบกาวอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ
ครับ
ช่องแอร์ต่างๆไม่มีแตกหักตัวหนังสือ multifunction อะไรก็ดู เรียบร้อยดีนะครับผมไม่มีหลุดลอกเลือนเดี๋ยวดูพวงมาลัยให้หน่อยนี่
ครับ
นิดนึง โอ้โหนิดจนแทบกล้องมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยดีกว่าพี่บอยคิวยังมองไม่เห็นเลย
นิดจริงๆ นี่นิดจริงๆโฟกัสละกล้องโฟกัสละ
อืม
นิดเดียวแค่นี้แหละ
ครับ
เพื่อความเนี้ยบเดี๋ยวโตโต้คาจัดให้
อืม
หุ้มหนังพวงมาลัยใหม่ให้เลย
ครับผม
นะครับผมหุ้มให้ใหม่เลย หนึ่งจุดแล้วนะที่จะทำ
ทำไมเราไม่ใช้วิธีการพ่นอ่ะพี่บอยอย่างนี้มันพ่นมันก็
โอ้ถ้าพ่นก็ดูไม่ออกครับดูไม่ออกเพราะมันน้อยมากๆแต่ถามว่าแล้วยิ่งเป็นสีดำด้วยเวลาพ่นนี่ยิ่งดูไม่ออกเลย
เนียนเหมือนกัน อืม ใช่ครับ
แต่เราต้องการความเนี้ยบไงเนี้ยบและดี
อืม ครับ
เนี้ยบและดีเรายอมจ่ายเพิ่มจ่ายแพงกว่าเหมือนกันกับสีเนี่ยเดี๋ยวอธิบายเรื่องสีให้ฟังเหมือนกันเดี๋ยวดูสี
ครับ ได้เลยครับ
พ่น ถูกมาก
ครับ
แต่หุ้มหนังแพงกว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราต้องการให้ลูกค้า ได้สิ่งที่ดีไปใช้นะครับผมเราทำเหมือนเราใช้เองนะครับผมเหมือนกันเนี่ยเบาะนี้
ครับผม
เบาะคนขับแล้วกันโหกล้องจะมองเห็นไหมเนี่ย โฟกัสไว้โฟกัสไว้เห็นไหมมีรอยถลอกนิดนึงคือเบาะเขาอยู่ที่สูงนะเนี่ยสูงเท่ากับเนี่ยสูงกว่าเอวผมอีกเวลาขึ้นลงนะมันก็มีการเสียดสีนะครับผมตามการใช้งานนะครับผมแล้วเบาะคนขับก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเบาะที่ใช้งานเยอะที่สุดอยู่แล้วนะครับผมเป็นแค่นี้ถือว่าน้อยมาก
ครับ อืม ตามการใช้งานทั่วไป ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเก็บให้ครับ
เก็บเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนหนังให้เลยนะครับผมตัวนี้เราก็ไม่พ่นอีกเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราซ่อมเปลี่ยนหนังให้ใหม่นะครับผมปีกเบาะชิ้นนี้นะครับ
ได้เลยครับ ครับ
นอกนั้นเรียบร้อยดีแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยข้างในนะครับผม
ครับ
car care สปาทำความสะอาดนี่ เรียบร้อยสวยใสแน่นอนนะครับผมก็ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมรักรถ <laughs> ดูแลรักษารถมาเป็นอย่างดีเห็นไหมมีติดนู่นติดนี่มาให้ด้วยนะครับผมไม่ได้ถอดออกด้วยนะเห็นไหม
ครับ
มีให้นะครับผมจอ Android ทีวีเพดานนี่ไปติดก็มีเป็นหมื่นแหละนะครับผมมีเป็นหมื่นๆก็ถือว่าใครได้คันนี้ไปก็ โชคดีไปนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคันแล้วก็ออกห้างไม่ได้มีมาให้นะครับผมเนี่ยผมกระดุมอะไรเงี้ย
ครับ
5-6 พันมีอยู่แล้วไปเช็คดูได้เลยนะครับผมก็ save cost ไปได้ความเรียบร้อยไปนะครับผม อาร์คประตูหน้าขวาประตูสไลด์ฝั่งขวานะครับผม confirm ว่าเดิมนะครับผม
ครับ
ไม่มีเคาะซ่อมทำสีพ่นซับในแต่อย่างใดนะครับผมนี่น็อตประตูสไลด์ไม่มีขยับนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่า body แถบขวาก็เดิมนะครับผมเนี่ยเราก็ไล่ไปทีละจุดเพราะด้านหน้าห้องเครื่องดูไปแล้ว
ครับ
confirm ว่าเดิมนะครับผมแถบขวา confirm ว่าเดิมมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ท้ายก็มีเรื่องของขนแมวขีดข่วนนะ เห็นไหมเนี่ยพวกนี้นะเดี๋ยวเราทำสีให้นะครับผมวันนี้ไม่ต้องมีกังวลมาดูด้านท้ายกันในเรื่องของ
ครับ
body ดีกว่านะครับผม หลักๆเลยนี่ ไม่รู้กล้องโฟกัสพอเห็นไหม น็อตไม่มีขยับเหมือนกันนะครับผมฝาท้ายทั้งสองฝั่งนะครับผมซ้ายขวา อาร์คล่องน้ำกล้องลอง pan ให้ดูนะครับผมอาร์คล่องน้ำ ทั้งซ้ายและขวาเดิมทั้งหมดนะครับผม
ครับ
ไม่มีเคาะซ่อมทำสีแต่อย่างใดนะครับผมนี่เราดูพลาสติกเห็นไหมฝาท้าย สวยเลยไม่มีริ้วรอยเลยเห็นไหม
ใช่ครับ
นั่นมันกำลังบ่งบอกได้ว่าเนี่ย เจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างนี้อันนี้เนี่ยเขามาติดนะนิดเดียวนะครับ ไม่ได้บรรทุกของแหละนะครับผมพูดง่ายๆเลยไม่เกิดริ้วรอยนะครับผมก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับตัวนี้เนาะ
ครับ
สีแถบซ้ายกล้องลองแพนๆไล่ไปดูนะครับผม เหมือนกันครับไม่มีแผลสดบุบคูดที่ต้องให้เคาะหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าเราจะต้องเก็บงานไหม กว่าจะเห็นเห็นไหมมันจุดมันเล็กจริงๆนะครับเนี่ยหนึ่งจุดเนี่ยสะเก็ดหินนะครับผมสะเก็ดหินเล็กๆนะครับ เท่ากับปากกา 0.5 นี่ประตูสไลด์นะครับผมนี่เห็นไหมฮะ ขนแมวขีดข่วนนะครับผมเล็กๆพวกนี้จริงๆขัดก็จางๆนะครับผมแต่เราต้องการความเนียบจริงๆนะครับ
ครับ
เก็บให้เนาะเนี่ย ขนแมว นะครับ มีประตูหน้าซ้ายเนาะสะเก็ดหิน
ครับ
จุดเล็กๆนะครับอ่ะตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้มาดู body แถบซ้ายกันด้วยนะครับ Body แถบซ้ายนะครับผมอาร์คประตูหน้าซ้ายประตูสไลด์ฝั่งซ้ายนะครับผมซับในประตูต่างๆนะครับผม ไม่เคยผ่านการเคาะซ่อมทำสีแต่อย่างใดนะครับผมตัวนี้ก็
ครับผม
confirm ให้เลยนะครับผม body สวยนะครับผมเนาะ
พี่บอยครับแล้วอย่างในเรื่องสีที่เราบอกว่าเราใช้สีเกรดที่ดีมากๆเลยอันนี้มันอยู่ในเกรดไหนครับ
ครับผม ก็จะบอกว่าตัวนี้จริงๆการทำสีรถยนต์เนาะเขาก็มีเริ่มตั้งแต่พวกสี
ครับ
1K สีแห้งเร็วอะไรเงี้ย
ครับ
บางคนชอบนะครับเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วด้วยอะไรด้วยนะครับผมตัวนี้ของเราไม่ได้ใช้แบบนั้นนะครับผมเราใช้
อืม
2K นะครับผม
ครับผม
2K เต็มระบบด้วยทั้งสีแล้วก็แลกเกอร์นะครับผมแน่นอนยอมจ่ายแพงกว่าครับผมเพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีนะครับผมเราจะได้สีที่มาตรฐานเดียวกับโชว์รูมนะ
อืม ครับผม ครับ
แห้งช้านะครับผมเต็มระบบแล้วก็ ยืดอายุการใช้งานแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม
ได้เลยครับ
ของที่ มูลค่าสูงกว่ามันต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้
อืมครับผม
แลกเกอร์เขาจะแข็งเป็นพิเศษนะครับผมพวกสะเก็ดหินต่างๆก็
ครับ
ถ้าไม่แรงจริงๆเนี่ยเอาเขาไม่ลงนะครับผม
ครับผม
หรือว่าพวกขนแมวขีดข่วนอย่างเงี้ยอาจจะเห็นว่าพอเวลาขัดแล้วมันก็จะหายไปนะครับผมเพราะว่าชั้นแลกเกอร์เขาจะแข็งมากนะครับผม
อืมครับผม อืมครับ
ความเงาความฉ่ำความใสของเขาก็จะใสกว่าพวกสี แห้งเร็วอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของลูกค้าไปนะครับผมได้รับนะครับผมอย่างที่บอกที่โตโต้คาร์ของเรานะครับผม
ครับผม อืม
ยอมจ่ายแพงกว่า
ครับผม
เพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีเราทำรถเหมือนเราทำใช้เองนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าถือว่าเรียบร้อยมากๆนะครับผมถ้าไม่นับเรื่องสีคือรถสีดำอะเนาะ
ได้เลย ครับ อืม มันมีบ้างแหละเนาะพี่บอยเนาะใช่ครับ
มัน เราทำก็อย่างที่เห็นครับทำเพื่อต้องการให้มันสวย
ครับผม
ภายในถ้าเอากันจริงๆนี่ไม่ต้องเก็บก็ได้แหละนะครับผมแต่อยากเก็บให้แค่นั้นเองพวงมาลัยนิดเดียว
ใช่ครับ ครับผม นิดเดียว
เบาะนี่ก็แทบมองไม่เห็นนะครับผมต้องรอกล้องจับโฟกัสกว่าจะหาเจอนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกให้เลยว่าเราทำเพื่อความเนี้ยเพื่อความประทับใจของลูกค้าจริงๆนะครับผมอ่ะนอกจากนี้ยังไม่พอ
อืม ครับ ได้เลยครับอืม พี่บอย ผมมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่เราจะไปทดลองขับกัน
ครับ
ในฐานะผมเป็นเซลล์ขายและพี่บอยเป็น product
ครับ
เราดู body ดูอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอยู่ในเกรด A แน่นอนและเรามีอะไรมั่นใจให้กับลูกค้าอีกครับ
ครับ แน่นอนครับผมเป็นคำถามที่ดีเกือบลืมเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมเรามีบริษัทกลางนะครับผมบริษัทนอกอย่าง
ครับผม
Google Inspection นะครับผม
ครับผม
ซึ่ง มาตรวจรถ นะครับผมของเรามีใบ cer ให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าสามารถมาขอเช็คดูได้นะครับผมตัวนี้เขาก็
ครับ
Google Inspection นี่ก็เป็นที่ยอมรับนะของสถาบันการเงินต่างๆนะครับผมของแบงก์ของไฟแนนซ์พวกนี้เขายอมรับหมดนะครับผมก็
ครับ
มีการมาตรวจรถ
อืม
ร่วม344จุดนะครับผม
ครับผม
ลูกค้าสามารถมาขอดูได้เลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมตัวนี้
อืม
ลูกค้าสามารถนำรถไปเช็คศูนย์ได้
ได้ด้วยเหรอครับ
ครับยินดีครับผมมาทดสอบมาลองขับก่อนซื้อก่อนจับจองได้เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีระบุในสัญญาให้อีกนะครับผม
อืมครับ อืม ครับ
ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้ยินดีรับซื้อคืน
อืมครับผม
100% ครับ ไป
ไปเดี๋ยวเราไปทดลองขับกัน
ครับผม
ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่กันภายในของ Toyota Majesty แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่บอยสภาพภายใน
ครับผมก็อย่างที่ได้ดูไปในคลิปแหละครับนะครับผมก็ถือว่าเรียบร้อยมากๆนะครับผม
ครับ
แทบจะไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะครับผมแอร์อะไรเย็นดีนะครับผมปรับได้นะครับ
ครับ
โอเคกระจกไฟฟ้าเดี๋ยวขอเช็คระบบไฟนิดนึงนะครับผมกระจกไฟฟ้าพับข้างปรับได้นะครับผม
ครับ
โอเคทั้ง4บานประตูสไลด์ไฟฟ้าใช้งานได้นะครับผม
ครับผม
โอเคเราลองเข้าเกียร์ดูหน่อยเห็นไหม ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากจอดอยู่กับที่นะครับผมเห็นไหม
ไม่มีเลยใช่ครับ
ไงกระตุกไหม
smooth มากไม่มีการกระตุกเลย
นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ ช่วงที่เราลงอย่างเงี้ยมันจะมีการบิดตัวของตัวถังรถมันยาว
ครับ
ก็สามารถฟังเสียงโช้คเสียงผิดปกติอย่างอื่นได้ซึ่งอันนี้ไม่มีเลยเห็นไหม เงียบนะครับผมแล้วก็ ขึ้นมา หนึ่งหลังเต่าละหนึ่งระนาดนะครับผม นี่ร่องน้ำ เงียบนะครับผม
ครับผม
ช่วงล่างโดยรวม ยังไม่มีอะไรผิดปกติแทรกซ้อนให้ได้ยินนะครับ เดี๋ยวลองอีกหนึ่งหลังเต่าที่ นี่เป็นไง
นิ่มนวลครับ
ครับ เดี๋ยวลองอีกหนึ่งทีสิยังไง
ก็ยังนิ่มนวลอยู่ยังไม่มีเสียงแทรกซ้อนเข้ามา
ก็ต้องบอกว่าถือว่า ยัง firm อยู่นะครับผม
ใช่ครับ
ไม่มีเสียงความผิดปกติแทรกซ้อนขึ้นมานะครับ ขออีกทีสิ นี่เป็นไง ถือว่าปกตินะครับผม
ครับผม
ถือว่า firm ถือว่าฟิตเลยล่ะนะครับผมเนี่ย ลองหลายๆอันเลยเนี่ย เรียงกันเนี่ย ข้อดีของตลาดเราครับ หลุมเยอะเนี่ย
ใช่ครับ
เหมาะกับการลองรถนะครับเนี่ยนะ หลุมเยอะระนาดเยอะหลังเก่าเยอะ ดีมากครับ ถือว่าเงียบนะช่วงล่างนะครับผม
เงียบครับ
เดี๋ยวมาดูการทรงตัวกันนะครับผมกำลังเครื่องนะครับผม การเปลี่ยนเกียร์นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่เปลี่ยนไป2ทีแล้ว smooth ดีนะครับ
ครับผม
ปาดซ้ายปาดขวา ดู ว่ารถโยนไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวคันหลังจะว่าเราไหมเนี่ย ไม่นะ
ไม่หรอกครับเราลองรถ
ไม่หรอกรถข้างหลังไม่มีข้างหลังโล่งนะครับ
ไม่เหลือครับ
ลองให้ดูนะครับรถตัวใหญ่ๆแบบนี้ปาดไปปาดมาก็
ครับผม
ไม่โยนนะไม่โคลงเคงนะ
ไม่ครับไม่มีอาการเลย
แต่ผมเห็นคนมือกล้องเนี่ย
ลืมแล้วครับ
โยนนะ อยู่อย่างนี้แล้ว เห็นไหมฮะ โอเคนะครับผมเบรก นี่เราขับกัน100 120นะเมื่อกี้นี้
ครับ
เบรก smooth ดีนะครับผม ไม่มีดิ้นไม่สะท้านไม่สู้เท้านะครับผมพวงมาลัยไม่ดิ้นไม่สั่นนะครับผม
ครับ
ลูกปืนล้อยางอะไรต่างๆวิ่งเงียบดีเฟืองตรงเฟืองท้ายไม่หอนนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแหละนะครับผมก็อย่างที่บอกครับคือด้วยความว่า
ครับ
สภาพรถที่เราเห็นมันเรียบร้อยใช่ไหมพอรถมันเรียบร้อยเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็บ่งบอกว่าเจ้าของเดิมเขาก็ดูแลรักษารถมาดีแหละนะครับผมเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เหมือนคนเราอะดูแลร่างกายดีสุขภาพก็แข็งแรงนะครับผมรถก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
เราดูแลเขาดีรถมันก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานไม่ช้ำไม่โทรมนะครับผมก็
ครับ
confirm ให้เลยใครได้คันนี้ไปใช้ก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
พี่บอยเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราทดลองขับกลับมาแล้ว
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันเลยไม่ผิดหวังนะครับผมดูแลร่างกายดีสุขภาพร่างกายก็ดีนะครับผมเหมือนกันกับคนแหละครับนะครับผมรถยนต์นะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกนะครับรถถือว่าสภาพเรียบร้อยมากๆเลยแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรนะครับผมก็บ่งบอกได้ว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีแหละนะครับผมเพราะฉะนั้นผลที่ตามมาเห็นไหมรถก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเครื่องยนต์นี่ปกติเลยนะครับผมกำลังแรงอัดดีเกียร์เปลี่ยน
ครับ ครับผม อืม ครับ ครับผม อืมครับผม ครับ อืม
smooth นะครับผมเฟืองท้ายไม่หอนลูกปืนล้อไม่ดังนะครับผมยางปี
ครับ
24 ก็โอเคพร้อมใช้งานกันอีกยาวๆนะครับผมเสียงความผิดปกติจากช่วงล่างต่างๆก็ไม่มีให้ได้ยินเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าพร้อมใช้งานนะครับผมสำหรับใครที่สนใจและกำลังมองหารถตัวนี้อยู่ยินดีเลยนะครับผมอยากให้ลูกค้าได้มาทดสอบมาลองขับกันดูนะครับ
ครับ ครับผม อืม ได้เลยครับก็คันนี้นะครับเป็น Toyota Majesty เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 แกนปี 2020 ราคาเปิดตัวป้ายแดง 2,199,000 บาท ที่โตของเราตั้งขายอยู่เพียงแค่ 1,499,000 บาท แต่ราคานี้นะครับเป็นราคาก่อนเก็บงาน หลังเก็บงานราคาอาจจะมีปรับขึ้นนะครับ พี่บอยครับ แล้วคันนี้กำหนดเสร็จวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ในช่วงที่ 18 นะครับผม เดือนกรกฎาคม 2568 นี้นะครับผมก็จะแล้วเสร็จนะครับ
อืมครับ โอเคครับ แล้วก็ของเรานะครับ เรามีในส่วนของ warranty หลังการขาย รับประกันเครื่องยนต์อะไหล่และเกียร์ถึง 217 รายการเริ่มต้นที่ 2 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และของเรานะยังระบุในสัญญาอย่างชัดเจนเลยว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เราระบุให้ชัดเจนเลยครับลูกค้า หากลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0837777747 และ 0837777757 หรือใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้คิวและพี่บอยขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ